ไปครับครับ
สุขีวันเกิดสิ่งประเสริฐใจหวังตั้งใจ ให้ได้สมดังฝันใฝ่ จิตแจ่มใสทุกวันทุกคืนให้ร่ำรวยเงินทองยศศักดิ์ ให้คนรักมากมีดาบดื่น ทำสิ่งใดจงลุล่วงราบรื่นอายุยืนปลอดโรคปลอดภัย Happy birthday to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday
ใครจะอวยพรก่อน ใครจะให้ให้สามีสุดที่รักแล้วกันนะคะ
เรียนเชิญพี่เล็กอวยพรด้วยนะคะ
รักทุกปี ค่ะ อาจารย์อ้วนอวยพรไหมคะ ตัวแทนตัวแทนพนักงาน
ขอให้ พี่วีของเรานะคะอยู่กับน้องๆไปนานๆร่ำรวยๆสุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ
ค่ะ สวยวันสวยคืน
สวยวันสวยคืน เป็นที่รักของน้องๆทุกคนในสวนอาหารชาละวันแล้วก็ขอให้กิจการทุกสิ่งทุกอย่างของพี่วีนะคะก้าวหน้ายิ่งขึ้นไปนะคะขอให้มีความสุขมากๆค่ะ
ค่ะ Happy birthday to
Happy birthday to you.
จบการจากเป่าเค้กนะครับเดี๋ยวเรียนเชิญพี่เล็กพี่วีขึ้นบนเวทีสักนิดหนึ่งนะครับ
เรียนเชิญค่ะ เรียนเชิญคู่บ่าวสาวนะคะ
สักหน่อย